ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก กำเนิดในชมพูทวีป แต่ไม่กำหนดศาสดา
สัญลักษณ์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดู อ่านว่าโอม เกิดจากการเอ่ยพระนามของเทพเจ้าทั้งสามพระองค์ นั่นคือ อะอุมะ โดยอะหมายถึงพระศิวะ อุหมายถึงพระวิษณุ และมะหมายถึงพระพรหม
วิวัฒนาการของศาสนาพราหมณ์ฮินดูสามารถแบ่งได้สี่ยุค คือ ยุคที่หนึ่ง ยุคอารยัน เป็นยุคที่ชาวอารยันอพยพจากตอนกลางของทวีปเอเชียมาที่ลุ่มแม่น้ำสินธุ เชื่อว่าธรรมชาติมีอำนาจลึกลับ และเชื่อว่ากลุ่มตนสูงส่งกว่าชนพื้นเมืองเดิม นั่นคือชาวดราวิเดียน จึงตั้งกฎห้ามชาวอารยันแต่งงานกับคนพื้นเมืองเพื่อไม่ให้ปะปนทางเชื้อชาติ ชนชั้นของชาวอารยันมีสามชั้น และให้ถือว่าชนพื้นเมืองเดิมเป็นชนชั้นที่ต่ำที่สุด หลักการนี้ได้พัฒนามาเป็นระบบวรรณะ
การแบ่งชนชั้นที่เรียกว่าระบบวรรณะในศาสนาพราหมณ์ฮินดู มีความเชื่อว่าแต่ละวรรณะนั้นเกิดจากอวัยวะของพระพรหมซึ่งเป็นพระผู้สร้าง โดยวรรณะพราหมณ์เกิดจากอวัยวะส่วนปากของพระพรหม มีหน้าที่ประกอบพิธีทางศาสนาและสอนศาสนา วรรณะกษัตริย์เกิดจากอวัยวะส่วนแขนของพระพรหม มีหน้าที่ในการปกครองประเทศ วรรณะแพศย์เกิดจากอวัยวะส่วนขาของพระพรหม มีหน้าที่ในการประกอบอาชีพ เช่น พ่อค้า และนักธุรกิจ และวรรณะศูทรเกิดจากอวัยวะส่วนเท้าของพระพรหม มีหน้าที่ในการใช้แรงงาน และมีหน้าที่รับใช้ทั้งสามวรรณะข้างต้น
ยุคที่สอง ยุคพระเวท ยุคนี้ชาวอารยันนับถือพระเจ้า จึงแต่งคัมภีร์สันสกฤต บันทึกบทสวดอ้อนวอนเทพเจ้า จัดเป็นหมวดหมู่เรียกว่า เวท เทพเจ้าที่ได้รับการยกย่องมากที่สุด คือ พระอินทร์ เทพเจ้าแห่งสงคราม พระวรุณ เทพเจ้าแห่งการเกษตร พระพฤหัสบดี เทพเจ้าแห่งวิชาความรู้
ยุคที่สาม ยุคพราหมณ์ ยุคนี้เป็นยุคที่วรรณะพราหมณ์รุ่งเรืองและถูกยกย่องว่าเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสื่อกลางระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า พราหมณ์ยกย่องเทพเจ้าองค์เดียว คือพระตรีมูรติ ซึ่งเป็นร่างอวตารของเทพทั้งสามองค์รวมกัน นั่นคือพระพรหม พระนารายณ์ และพระศิวะ
ยุคที่สี่ ยุคฮินดู ในยุคนี้ศาสนาพราหมณ์ได้พัฒนาเป็นฮินดู มีความเชื่อเรื่องการหลุดพ้นหรือโมกษะ คัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดู
คัมภีร์ศรุติ หรือคัมภีร์พระเวท คัมภีร์นี้เป็นการบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับการได้ยินได้ฟังจากเทพเจ้าโดยตรง เพราะฉะนั้นคัมภีร์นี้จึงไม่มีผู้แต่ง และคัมภีร์นี้ถือเป็นคัมภีร์ที่สำคัญที่สุดของศาสนา
พิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดู หนึ่ง พิธีสังสการ เป็นพิธีที่มีเฉพาะวรรณะกษัตริย์ วรรณะพราหมณ์ และวรรณะแพศย์เท่านั้น มี สิบสอง ประการ แต่ปัจจุบันได้ลดเหลือ สี่ ประการ คือ นามกรรม พิธีตั้งชื่อเด็ก อุปนัย พิธีเริ่มการศึกษา อันนะปาสัน พิธีป้อนข้าวเด็ก วิวาหะ พิธีการแต่งงาน
สอง พิธีสารท เป็นการทำบุญอุทิศให้กับบรรพบุรุษ โดยการถวายข้าวบิณฑ์ ทำในเดือนสิบ ตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำถึงแรมสิบห้าค่ำ
สาม พิธีบูชาเทวดา การบูชาเทวดา มีวิธีการแตกต่างกันไปตามวรรณะ โดยวรรณะสูงจะสวดมนต์ภาวนา หรือบำเพ็ญกุศลในเทวาลัย
ศาสนาพราหมณ์ฮินดู คือการบรรลุโมกษะ ซึ่งเป็นการหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร หรือการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด โดยศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีความเชื่อว่าวิญญาณคือสิ่งที่เป็นอมตะ การตายคือการที่วิญญาณออกจากร่างเดิม ซึ่งไม่สามารถอาศัยอยู่ได้แล้ว และไปถือเอาร่างใหม่ เวียนว่ายตายเกิดต่อไปจนกว่าจะหลุดพ้น
จัดทำโดย นายณัฐภูมิ นพแคล้ว ม หกทับสอง เลขที่เจ็ด นางสาวพนิตา ทับทิมสุวรรณ ม หกทับสอง เลขที่สิบห้า นางสาวเนศรา มุ่งดี ม หกทับสอง เลขที่สิบเก้า และนางสาวฟ้ารุ่ง เกษสุวรรณ ม หกทับสอง เลขที่สิบแปด กราบขอบคุณทุกท่านที่รับชม